อยากดูกราฟหุ้นแบบเข้าใจง่าย แล้วหา insight แบบเร็วๆ วันนี้ผมจะมาแนะนำเว็บไซต์ที่ช่วยให้คุณอ่านกราฟ วิเคราะห์เทรนด์และหาไอเดียลงทุนได้เร็วขึ้น เว็บไซต์นี้มีชื่อว่า Finance Chart Finance Chart นะครับ เป็นเครื่องมือกราฟหุ้นออนไลน์ ที่รวมฟีเจอร์สำคัญไว้ครบ ไม่ว่าจะเป็นกราฟราคา indicator ย้อนหลังประวัติการจ่ายปันผล ไปจนถึงการเปรียบเทียบหุ้น และ อี ที เอฟ ในหน้าจอเดียว เหมาะทั้งสำหรับนักลงทุนหน้าใหม่ และเทรดเดอร์ที่อยากวิเคราะห์หุ้นเร็วๆ Finance Chart นะครับ เราสามารถเข้าผ่านมือถือและคอมพิวเตอร์ได้เลย แต่หน้าตาอาจจะแตกต่างกันเล็กน้อย เมื่อเราเข้ามาแล้วหน้าตามันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ เราสามารถค้นหุ้นรายตัวและ อี ที เอฟ เพื่อดูสถิติและรายละเอียดรายตัวได้ด้วยการค้นหานะครับ ยกตัวอย่างครับ ผมจะค้นหา เอ็ม เอส เอฟ ที ก็ให้พิมพ์ไปที่ช่องค้นหา จากนั้นมันก็จะปรากฏกราฟหุ้น เอ็ม เอส เอฟ ที และสถิติต่างๆนะครับ นักลงทุนก็ลองไปเล่นกันดูได้ กลับมาที่หน้าแรกครับ ในส่วนของ Screener ตรงนี้จะเป็นหมวดหมู่การค้นหาแบบเครื่องมือกองหุ้น โดยในโทรศัพท์และคอมพิวเตอร์ก็จะแตกต่างกันนะครับ เครื่องมือที่โชว์มันจะโชว์ไม่ครบ เนื่องจากขนาดหน้าจอมันต่างกัน แต่ถ้าเราอยากดูมากขึ้น ในมือถือให้กด All Screener ในคอมให้กด View All มันก็จะโชว์เครื่องมือทั้งหมดเหมือนกัน ทั้งมือถือและคอมพิวเตอร์ ซึ่งเครื่องมือต่างๆ ก็ลองไปศึกษารายเครื่องมือกันได้ มันจะมีทั้งหุ้นต่ำกว่ามูลค่า หุ้นปันผลสูง หุ้น ไอ พี โอ ใหม่ หุ้นเติบโต เยอะแยะมากมายเลยครับ โดยวันนี้ครับผมจะมาสอนหนึ่งเครื่องมือสำคัญ คือเครื่องมือ Custom Screener เครื่องมือนี้เป็นเครื่องมือที่เราสามารถตั้งค่ากองหุ้นรายตัว เพื่อหาสเปคหุ้นที่เราต้องการได้อย่างแม่นยำ ค่าที่เราสามารถใส่ได้เนี่ยมีเยอะมากเลยนะครับ ตรงนี้ให้นักลงทุนไปศึกษาเรื่องของค่าต่างๆ ว่าถ้าหุ้นที่ดีควรมีค่าเท่าไหร่ ยกตัวอย่างเช่น ค่า ดี อี หรืออัตราส่วนหนี้สินต่อทุนของผู้ถือหุ้นไม่ควรเกินเท่าไหร่ในรายอุตสาหกรรม เดี๋ยวผมจะลองกองหุ้นให้ดูเป็นตัวอย่างสักหนึ่งตัว อย่างแรกครับให้เราตั้งค่าประเทศเป็น ยู เอส เอ ก่อน ในส่วนของ Valuation ผมจะไม่ตั้งค่าอะไรนะครับ ในส่วนของ Performance ผมอยากได้หุ้นที่มีกระแสเงินสดมากกว่า สิบ billion อยากได้หุ้นที่มีการเติบโตเฉลี่ยย้อนหลัง สิบ ปีนะครับ อยู่ที่โตปีละประมาณมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ให้มาตั้งค่าที่ Total Return ten Year ในส่วนของ Dividend ผมอยากได้ Dividend Yield ปีละมากกว่า สามเปอร์เซ็นต์ การเพิ่มปันผลย้อนหลัง สิบ ปี ปีละมากกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ พอเราตั้งค่าเสร็จปุ๊บ ก็ให้กด Update Result มันก็จะขึ้นหุ้นที่มีค่าตรงกับที่เราป้อนไปเมื่อสักครู่นี้ พอเรากดไปที่หุ้นเนี่ย ข้อมูลมันก็จะเหมือนกันกับการที่เรา search หุ้นรายตัวเลยนะครับ มันจะมีพวกข้อมูลต่างๆ การเปรียบเทียบหุ้นในอุตสาหกรรมเดียวกัน งบการเงิน ครบเลยนะครับ อี ที เอฟ ก็เหมือนกันนะครับนักลงทุน มีทั้งข้อมูล ข่าวสาร สัดส่วนการถือหุ้น เยอะแยะไปหมด เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเว็บไซต์ Finance Chart ยังไงนักลงทุนก็ลองไปเล่นๆศึกษากันดูเพิ่มเติมได้นะครับ อยากให้ลองใช้กัน คิดว่ามันมีประโยชน์มากๆ ในการสแกนหุ้น หรือศึกษารายละเอียดข้อมูลสำคัญสำคัญ ฝากด้วยนะครับ ใครสนใจเซตหนังสือสอนลงทุนแบบ วี ไอ สามารถกดสั่งได้ที่ผลิตภัณฑ์ในคลิปเลยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ